เคสนี้คนไข้อายุ 58 ปีครับเป็นคนไข้เป็นโรคไตแล้วก็ไม่ได้ล้างไตเพราะว่าเป็นช่วงหยุดยาว คนไข้ก็มาด้วยอาการแขนขาอ่อนแรงไปทั่วๆ เราตรวจคลื่นหัวใจเราเจอแบบนี้เราคิดถึงโรคอะไรครับ คลื่นนี้ก็คือ hyperkalemia หรือว่าโพแทสเซียมในเลือดสูง มันดูอะไรนะ คือตัว R ครับ ตัว R แล้วก็ลงล่างเป็น S แล้วก็ T เห็นไหมครับว่า T สูงมาก สูงแหลมอะคือเคสเนี้ยโพแทสเซียมมันเยอะครับ ก็เลยทำให้มันสูงแหลม แล้วก็ QRS complex ก็กว้างด้วย เราดูตรงนี้ครับ องค์ประกอบของ QRS complex ค่อนข้างจะกว้างทีเดียว ดูรูปนี้แล้วคิดว่ามันเหมือนกับลักษณะของ VT ครับ หรือ ventricular tachycardia ดูเหมือนไหมครับ เวลาดูคร่าวๆมันก็เหมือนไง เพราะว่าตัว ventricular tachycardia เนี่ย QRS complex มันก็จะกว้างแบบนี้นะครับ แต่จริงแล้วเนี่ยรูปนี้มันไม่ใช่ VT นะครับ ด้วยเหตุว่าเราดูชีพจรเนี่ยค่อนข้างจะช้าอยู่ครับ ปกติแล้วเนี่ย ventricular tachycardia หัวใจจะเต้นเร็วมากนะ อย่างเช่นก็แบบ 200 250 ครั้งต่อนาทีคือเร็วอะครับ แต่เนี้ยหัวใจเต้นไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ ถ้าเราดูเนี่ยมันก็ประมาณสัก มันดูแปลกที่ ventricular tachycardia เนี่ยหัวใจจะเต้นช้าขนาดนี้นะ ดังนั้นเนี่ยผมก็มีเทคนิคในการจำว่าถ้าเราเจอสิ่งที่เรียกว่า VT หรือ ventricular tachycardia ที่หัวใจเต้นช้า ให้เราคิดถึง hyperkalemia เนี่ยโพแทสเซียมในเลือดสูง K เคสเนี้ยต้อง 10 นะครับ การรักษาในเบื้องต้นถ้าหากว่าเห็นว่าคลื่นหัวใจผิดปกติอย่างเงี้ยเราก็ต้องให้ 10% แคลเซียมกลูโคเนตนะครับยาที่ทำให้โพแทสเซียมเข้ามาในเซลล์ก็ได้แก่พวกอินซูลินฉีด RI กับกลูโคสแต่ว่าเราต้องดูก่อนว่าน้ำตาลในเลือดตอนนั้นสูงไหมครับ ถ้าน้ำตาลสูงมากเนี่ยเราก็ไม่ต้องให้กลูโคสตามก็ได้นะครับโซเดียมไบคาร์บอเนตนะเพื่อให้โพแทสเซียมมันเข้ามาในเซลล์ อาจจะมีการพ่นยาครับยาขยายหลอดลมอย่างเช่นพวกซาบูทามอลหรือว่าเป็นโทลินนะครับเพื่อให้โพแทสเซียมมันเข้ามาในเซลล์ต่อมาก็จะให้ยาพวกขับโพแทสเซียมทางลำไส้ครับอย่างเช่นพวก Kayexalate เป็นต้น เคสนี้เป็นผู้ชายอายุ 36 ปีเข้ามาด้วยอาการแน่นหน้าอกข้างซ้ายครับร้าวไปหัวไหล่ข้างซ้ายเราก็คิดถึงเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดตรวจคลื่นหัวใจเป็นแบบนี้นะ